สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับตัวผมเองก็ได้เรียบเรียงข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อข่าวในวันนี้ครับจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการย้ายทีมของเวสลีย์โฟฟาน่าซึ่งตอนนี้ครับสโมสรเชลซีได้ตกลงเงื่อนไขการเจรจาการคว้าเวสลีย์โฟฟาน่าไปร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเลสเตอร์ของเราก็ได้ยอมรับเงื่อนไขนี้แล้วรวมไปถึงการที่เวสลีย์โฟฟาน่าเราย้ายออกจากทีมไปแล้วเนี่ยจะทำให้เลสเตอร์ของเรามีสถานภาพในการคว้านักเตะรายใหม่มาร่วมทีมมากขึ้นนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยสถานการณ์การค้าแข้งของยูริตีเลมันว่าจะเป็นเช่นไรในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ครับนี่ก็จะเป็นหัวข้อข่าวทั้งหมดที่ตัวผมเองจะมานำเสนอกับทุกท่านได้รับชมกัน ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการเชียร์กีฬาอยากร่วมสนุกจัดไปที่ บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ แอท บี เค แปด นิว ตามหน้าจอของช่องนะครับ โดยข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่สถานการณ์การย้ายทีมของเวสลีย์โฟฟาน่าครับ มีรายงานกันว่านะครับเลสเตอร์ซิตี้และเชลซีได้ตกลงค่าตัวในการย้ายทีมของเวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังตัวเก่งเรียบร้อยแล้วนะครับ รายงานจากฝรั่งเศสเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับระบุว่านักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ครับบรรลุข้อตกลงแล้วโดยสร้างสถิติโลกใหม่ให้กับตำแหน่งกองหลัง เลกิฟครับกล่าวว่าค่าตัวแรกเริ่มอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์โดยโบนัสส่วนเสริมนั้นรวมอยู่แล้วจะสูงกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ที่เลสเตอร์ซิตี้ขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเก้า ก่อนหน้านี้ครับเชลซีถูกปฏิเสธการเสนอราคา สาม ครั้งก่อนคืนวันศุกร์โดยครั้งสุดท้ายจะยื่นข้อเสนอในวันอังคาร โฟฟาน่าครับต้องการย้ายออกจากทีมตั้งแต่มีความสนใจจากเชลซีเกิดขึ้นและเบรนแดน โรเจอร์ครับผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมองว่าเขาเสียสมาธิหลังจากมีข่าวการย้ายทีม โดยโรเจอร์ครับจึงปล่อยเขาออกจากทีมและลดระดับไปซ้อมกับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ในชั่วโมงก่อนที่รายงานจะออกมาครับเรื่องราวปลอมใน อินสตาแกรม เกิดขึ้นภายใต้ชื่อของโฟฟาน่าซึ่งเขาขอร้องให้เลสเตอร์ซิตี้ปล่อยให้เขาย้ายไปอยู่ที่เชลซีโฟฟาน่าได้ใช้ทวิตเตอร์เพื่อชี้แจงโดยเขียนว่าตอนนี้มันสร้างเรื่องราวบนอินสตาแกรมด้วยชื่อของผม โดยเลสเตอร์ครับจะหานักเตะรายใหม่มาแทนที่โดยมีมานูเอล อาคันยีครับจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่ในความต้องการ เป็นที่เชื่อกันว่าครับเลสเตอร์จะสามารถหาคนมาแทนที่ได้อย่างรวดเร็วโดยมีฝ่ายทำงานเบื้องหลังเกี่ยวกับข้อตกลงที่อาจจะเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการย้ายทีมของเวสลีย์โฟฟาน่าซึ่งล่าสุดครับสโมสรเลสเตอร์ของเราน่าจะยอมรับข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์บวก add-on นะครับอีกกี่ล้านปอนด์นี่ต้องรอติดตามกันซึ่งคาดกันว่าก็จะมากกว่ามูลค่าที่แฮร์รี่แม็กไกวร์รับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ย้ายจากเลสเตอร์ไปนะก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ดูครับในวันอังคารนี้ครับน่าจะมีการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยว่าราคาค่าตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ส่วนเสริมโบนัสเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับหลังจากที่การย้ายทีมของเวสลีย์โฟฟาน่าจะเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เลสเตอร์มีสถานการณ์เป็นเช่นไรครับ การซื้อขายนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่าจะทำได้ง่ายขึ้นหลังจากเวสลีย์โฟฟาน่าใกล้จะย้ายไปร่วมทีมเชลซี มีรายงานกันว่านะครับเมื่อคืนวันศุกร์เลสเตอร์ซิตี้ได้ตกลงรับข้อเสนอการย้ายเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของทีมโดยมีรายงานในฝรั่งเศสว่าค่าฉีกสัญญาจะอยู่ที่เจ็ดสิบล้านปอนด์พร้อมโบนัสส่วนเสริมมากกว่าเจ็ดมากกว่าสิบล้านปอนด์ ซึ่งเป็นถือเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขาในช่วงหกวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยเบรนแดน โรเจอร์ครับผู้จัดการทีมกล่าวในสัปดาห์นี้ว่านักเตะ สองถึงสาม คนต้องย้ายออกจากทีมไปเพื่อให้การคว้านักเตะรายใหม่เข้ามาสู่ทีมเนี่ยจะได้เริ่มเริ่มต้นขึ้น โดยที่เลสเตอร์ครับยังไม่มีผู้เล่นเอาท์ฟิลด์เซ็นสัญญาใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ด้วย ค่าตัวมหาศาลสำหรับโฟฟาน่าจะทำให้สโมสรซื้อนักเตะใหม่ได้ทันทีอย่างน้อยที่สุดก็เป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เป็นที่เข้าใจกันว่านะครับเลสเตอร์กำลังดำเนินการเกี่ยวกับข้อตกลงเบื้องหลังและน่าจะสามารถเติมเต็มตำแหน่งของโฟฟาน่าให้กับทีมได้อย่างรวดเร็ว โรเจอร์รู้สึกผิดหวังตลอดช่วงซัมเมอร์แต่ก็มีความหวังมากขึ้นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะทำให้ทีมของเขาเองเนี่ยสดชื่นขึ้นเมื่อพูดเมื่อเขาพูดในงานแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดี เขายืนยันว่ายังมีผู้เล่นดีๆในตลาดซื้อขายนักเตะที่เลสเตอร์สามารถดึงเข้ามาสู่ทีมได้แม้ว่าจะมีเวลาเหลืออย่างจำกัดและทีมสรรหานักเตะของสโมสรก็เล็งเป้าหมายไว้แล้ว มานูเอล อาคันยี่ครับประกันหลักของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยได้รับการกล่าวกันว่านะครับเป็นเป้าหมายของเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากพวกเขาต้องการแทนที่โฟฟาน่า ใครก็ตามที่เข้ามาในสโมสรน่าจะเป็นคู่พาร์ทเนอร์คนใหม่ของจอห์นนี่อีแวนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดานิเอลอามาตี้ครอบครองอยู่ในขณะที่โฟฟาน่าถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่ สัญญาของอาคันยี่ครับดาวเตะชาวสวิสและดอร์ทมุนด์เนี่ยจะหมดอายุในช่วงซัมเมอร์หน้าและรายงานจากสื่อครับระบุว่าราคาของเขาจะอยู่ระหว่าง สิบสามถึงสิบเจ็ด ล้านปอนด์ อาคันยี่ครับเป็นผู้เล่นตัวหลักในแนวรับของดอร์ทมุนด์มาเป็นเวลา สี่ ปีแต่เริ่มไม่อยู่ในแผนการทำทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่สโมสรจากบุนเดสลีกาครับเซ็นสัญญากับนิคลัสชูเล่และนิโก้ชาร์ลอตเตอร์แบก กองหลังอีกคนที่ตกเป็นข่าวคือเมริเดมิรองครับของอตาลันตาโดยเลสเตอร์ครับได้ล่าดาวเตะทีมชาติตุรกีมาเป็นเวลานานและเคยเสนอราคาเพื่อขอซื้อนักเตะเมื่อเขาอยู่กับยูเวนตุสในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ แต่ข้อตกลงของโฟฟาน่าอาจทำให้เลสเตอร์สามารถเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งอื่นๆของทีมได้ เมื่อเลสเตอร์ครับวางแผนของพวกเขาสำหรับการฟื้นฟูทีมจำเป็นต้องมีการเซ็นสัญญานักเตะรายใหม่ ห้า หรือ หก ราย โดยมีปีกขวาเป็นตัวจริงในลิสต์รายชื่อ ดูเหมือนว่าตอนนี้ครับจะมีความสำคัญในช่วง สองถึงสาม วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ สโมสรครับไม่มีตัวเลือกที่ชัดเจนสำหรับบทบาทในตำแหน่งนี้โดยที่ทิโมธี กาสซานเย่ครับได้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นและอายุเซเปเยส แพสดากาและเคริชิเอฮานาโชต่างก็ได้รับโอกาสลงเล่นในฤดูกาลนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นตำแหน่งที่อ่อนแอที่สุดใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้ชุดปัจจุบัน โดยโรเจอร์ครับแนะนำเมื่อต้นเดือนนี้ว่าปีกขวาที่มีความเร็วยังคงอยู่ในวาระนักเตะที่ต้องการของเขาหากสถานการณ์การย้ายทีมของเลสเตอร์ดีขึ้น โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับต้องการขายผู้เล่นมากกว่านี้ก่อนถึงเส้นตาย โดยมีบูบาคาริซูมาเร่ ยานิกเวสการ์ด อายูเซ่เปเรส และก็ยูริตีเลมันเป็นนักเตะที่สามารถย้ายออกจากทีมได้ ยิ่งเมืองขายนักเตะไปได้มากเท่าไหร่ครับพวกเขาก็สามารถทำข้อตกลงได้มากขึ้นเท่านั้น นอกเหนือจากการแทนที่โฟฟาน่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและปีกขวาคนใหม่แล้วเนี่ยตำแหน่งกองกลางตัวกลางรายใหม่เนี่ยน่าจะได้รับการพิจารณาสำหรับเลสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่ฮัมซาชารูรีครับถูกปล่อยยืมตัวไปแล้วและยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของยูริติลมันและซูมาเร่แต่สโมสรก็ยังมีเดนิสปลัสครับที่จะกลับมาช่วยทีม โดยโรเจอร์ครับกล่าวในเดือนพฤษภาคมว่านะครับเขาต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่อย่างน้อยสองคน โดยหนึ่งในนั้นเข้าใจกันว่าเป็นผู้เล่นแบบ box to box โดยมีอิบราฮิมซังกาเร่ครับของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนเนี่ยถูกมองว่าเป็นเป้าหมายสำหรับสิ่งที่เมืองต้องการ โดยรวมแล้วครับเลสเตอร์เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์โดยหวังว่าจะเซ็นสัญญาเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่สองคนปีกขวาและอาริโมราลูแมนซึ่งตอนนี้ตัวนักเตะตัวยืมของฤดูกาลที่แล้วได้ย้ายไปร่วมทีมอัตาลันตาในอิตาลีเป็นที่เรียบร้อย โดยยูริติลมันครับ ก็จะเข้าสู่ช่วงเดือนสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะครับก็จะต้องรอติดตามสถานการณ์ตรงนี้ให้ดีนะครับ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เวสลีย์โฟฟาน่าได้ย้ายออกจากทีมเราไปครับและก็คาดกันว่าจะทำให้ทีมเนี่ยรู้สึกดีขึ้นหากสามารถใช้งบประมาณตรงนี้เนี่ยไปคว้านักเตะที่เราต้องการซึ่งโรเจอร์ต้องการเซนเตอร์แบ็กรายใหม่กองกลางตัวใหม่สองรายหรือปีกขวาที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสโมสรก็ต้องรอติดตามกันว่าจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้หรือไม่นะครับหากเชลซีได้โฟฟาน่าไปจริงเนี่ยจะ ปิดราคากันที่เท่าไหร่ซึ่งงบประมาณตรงนั้นครับจะทำให้เลสเตอร์ของเราสามารถกลับมาเป็นทีมที่ แข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่งหากมีการเสริมตัวผู้เล่นเข้ามานะครับ เอาไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับอนาคตของยูริตีเลมันนะครับกับเลสเตอร์ซิตี้ โดยยูริตีเลมันครับเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยอนาคตและตำแหน่งของเขาในทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่ไม่ชัดเจน โดยมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้ครับเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดนักเตะชุดแรกของทีมมาอย่างยาวนานแต่เริ่มเป็นหนึ่งในตัวสำรองสำหรับเกมที่แพ้เซาแธมป์ตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่เขากำลังได้รับการดึงดูดความสนใจจากอาร์เซนอลด้วยนะครับ การตัดสินใจของเบรนแดน ร็อดเจอร์ในการให้เป็นตัวสำรองไม่ใช่เพราะเขาเสียสมาธิท่ามกลางข่าวการย้ายทีมแต่เป็นเรื่องของแท็กติกแทน โดยโรเจอร์ครับต้องการให้เจมส์แมดดิสันเนี่ยได้ได้บทบาทสำคัญมากขึ้นในฤดูกาลนี้มากกว่าที่จะโยกไปทางริมเส้นฝั่งขวาเหมือนที่เขาทำในช่วงฤดูกาลที่แล้วจะเป็นส่วนใหญ่ เมื่อเคนนันดิวบรีฮอลและวินเฟรดเอ็นดีดีครับเติมเต็มตำแหน่งกองกลางที่เหลือโดยที่ไม่มีที่ว่างสำหรับตีเลมัน คาดว่าครับในตอนนี้เขาจะไม่อยู่ที่สโมสรแล้วเขาไม่สนเขาไม่สนใจในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่และกำลังอยู่ในช่วง สิบสอง เดือนสุดท้ายของข้อตกลงที่ King Power Stadium ซึ่งคาดว่าครับจะนำเขาไปสู่การขายเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่เลสเตอร์จะได้ไม่ต้องเสียเขาไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่ถึงแม้อาร์เซนอลจะมีความสนใจในช่วงเริ่มต้นของตลาดซื้อขายนักเตะแต่สโมสรก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆจากอาร์เซนอลก่อนกำหนดเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะในวันพฤหัสบดีหน้า อนาคตของเขายังคงไม่แน่นอนโดยที่โรเจอร์หวังว่าครับสถานการณ์ของเขาจะชัดเจนขึ้นในไม่ช้านี้ เมื่อถูกสื่อถามว่านะครับตีรมันยังคงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้หรือไม่โรเจอร์กล่าวว่าครับมันจะเป็นเกมต่อเกมผมตัดสินใจในสิ่งที่ผู้คนกำลังทำอยู่ตอนนี้ยูริเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเขาหวังว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้สถานการณ์ของเขาจะชัดเจนขึ้นและเราจะเข้าใจดีขึ้นเขายังเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นแต่มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับทีมที่ดีที่สุดและทีมที่ลงตัวอีกด้วย มันขึ้นอยู่กับแผนการเล่นที่เราใช้ถ้าเจมส์แมดิสันได้ลงสนามคุณต้องสร้างสมดุลให้กับเขานะครับนั่นเป็นสิ่งสำคัญเรานั่งลงและดูผู้เล่นที่อยู่ในรูปแบบและทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราในแต่ละเกม อันนี้เป็นคำกล่าวของเบรนแดน โรเจอร์นะฮะ ตีเลมันครับจะเป็นกัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงท้ายเกมคาราบาวครับที่เอาชนะซ็อกพอร์ตเคาน์ตี้ อาจกลับมาประจำตำแหน่งของเขาใน เกมกับเชลซีในสุดสัปดาห์นี้โดยที่แมดดิสันครับยังมีข้อตกลงเกี่ยวกับความฟิต โดยนักเตะทีมชาติอังกฤษครับรู้สึกไม่ค่อยดีในการฝึกซ้อมและจะได้รับการประเมินก่อนเกมเพื่อดูว่าเขาจะพร้อมหรือไม่ ถ้าแมดดิสันผ่านการทดสอบความฟิตครับตีเลมันอาจจะต้องกลับไปอยู่บนบัลลังก์สำรองอีกครั้ง โดยครั้งสุดท้ายที่เขาได้รับการเสนอชื่อให้เป็นตัวสำรองสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกสองนัดติดต่อกันเนี่ยก็ต้องย้อนไปถึงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับยูริตีเลมันครับซึ่งเจ้าตัวเองก็ยังไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตและตอนนี้แม้ว่าจะยังอยู่ที่เลสเตอร์ครับแต่เบรนแดน โรเจอร์เองก็เริ่มที่จะให้โอกาสลงสนามน้อยลงและเลือกคีนัน ดิวส์บรีฮอลเป็นแกนหลักสำหรับมิดฟิลด์ตัวกลางให้กับเลสเตอร์ซิตี้สำหรับฤดูกาลนี้แต่ถ้าหากตีเลมันมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสัญญาเกิดขึ้นอาจจะทำให้เขาเองเนี่ยกลับมาอยู่ในลิสต์รายชื่อตัวจริงของเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับอาจก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ของยูริตีเลมันกันให้ดีครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรแน่นอนเกี่ยวกับดาวเตะชาวเบลเยียมรายนี้ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวัน สวัสดีครับ